สวัสดีครับเพื่อนๆช่องไปกินไปเที่ยว สงสัยไหมครับว่าตอนนี้วูดดี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่แถวถนนราชดำเนินนะครับ แต่เราจะไปไหนกันหรือจะไปทำอะไร นี่เรามานั่งต่อแถว คนเยอะมากที่เราจะไปคือเราจะไปนั่งรถลอนดอน2ชั้น ชมวิว ชิลชมพระนคร เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนมีไฮไลท์ตรงไหนน่าสนใจบ้าง สำหรับใครที่มารอขึ้นรถลอนดอน2ชั้นไปเที่ยวชมพระนครฮะ ถ้าใครเอารถมานี่เขามีที่จอดรถอยู่ข้างหลังนี่ ก็สะดวกสบายประมาณนึง ตอนนี้เวลาประมาณ 3:30 นแถวยาวมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ขึ้นรถประมาณกี่โมง ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะฮะ รถมาแล้ว เราต้องขึ้นไปชั้น2เราจะนั่งตรงนี้ แบบกลางๆ เราใช้เวลารอประมาณ 30 นาที ก็ได้ขึ้นรถ รอบต่อไปก็ได้ขึ้นแล้ว แต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจราจรที่ติดขัด ตอนนี้รถก็ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มันจะผ่านจุดไฮไลท์ตรงไหนบ้าง อากาศค่อนข้างร้อน เรามาตอน 4 โมงเย็น ถ้าใครอยากมาก็ มาสัก 6 โมง 6 โมงครึ่งกำลังดี ตอนนี้เราผ่านถนนข้าวสารนะครับ อยู่ซ้ายมือ <laughs> เราก็ชมวิวเก๋ๆไปเรื่อยๆตลอดทาง ตรงข้างนี้ข้างขวานี้จะเป็นวัดบวรนะครับ เห็นสวยงาม ระหว่างทางเขาจะมีต้นไม้ระวังหัวด้วยนะครับ ระหว่างทางนะครับก็จะได้เจอวิวที่ถ้าปกติเราขับรถหรือว่าเรานั่งรถเมล์เนี่ยมันก็จะเห็นอยู่ข้างล่างเนาะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่บนชั้น2ของรถบัสก็จะเห็นวิวที่ได้อีกมุมมองหนึ่งก็ถือว่าเก๋ไปอีกแบบชิลอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดใครที่นั่งริมๆก็ระวังต้นไม้ครับเพราะว่ามันจะมีต้นไม้แบบจะมาเกี่ยวหัวเราได้ ข้างหน้านี้นะครับเป็นวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศนะครับ สวยงามมาก วิวชั้น2คือก็มีความเก๋แล้วก็ชิลไปอีกแบบสวย ขอถ่ายรูปหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ สวยงามสวยงามขอถ่ายรูปหน่อย นี่แล้วก็จุดนี้นะครับนิทัศน์รัตนโกสินทร์เขามีนิทรรศการวันแม่ช่วงวันแม่ ใครอยากจะลงจุดนี้ไม่ไปต่อก็ลงดูนิทรรศการได้นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรับคนขึ้นด้วยเขาจอดเพื่อรับคนขึ้นไปชมจุดต่อๆด้วยนิทรรศการนี้ครับจัดถึงวันที่15 สิงหาคมใครที่อยากจะมาก็มากันได้ครับที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ ไปต่อแล้วฮะหลังจากที่หยุดรอรับคนที่ตรงนิทัศน์รัตนโกสินทร์ข้างหน้านี้ที่เห็นนะฮะก็เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เรียกว่าผ่านทุกจุดที่เป็นไฮไลท์ของถนนราชดำเนินก็ว่าได้นะฮะ เดี๋ยวเราขอ เซลฟี่ คงไม่มีโอกาสที่จะทำแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ทำแบบนี้ได้ปะ
อุ้ย <laughs> และตรงนี้นะครับคือสี่แยกคอกวัวถ้าเกิดเราเลี้ยวไปทางนี้ก็จะเป็นถนนที่สองที่มีของกินเยอะมากๆใครอยากหาของกินก็เลี้ยวไปเลย นี่ครับฝั่งตรงข้ามเป็นจุดที่รอรถครับที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางของสนามหลวง เรากำลังจะเลี้ยวเข้าใจกลางของสนามหลวงแล้วนะครับ ปกติเขาไม่ให้เข้านะตรงนี้ ทางนู้นจะเป็นวัดพระแก้ว ถ่ายรูปหน่อย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับแบบชิลๆที่มานั่งรถแบบ รถลอนดอนชั้น2เปิดประทุนชมวิวกรุงเทพ แบบว่าสไตล์ชิลๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะมานั่งชิลๆแบบนี้ก็มากันได้นะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะเปิดบริการตั้งแต่บ่าย 2ถึง3ทุ่มแต่ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดตั้งแต่9โมงถึง3ทุ่มเหมือนกันส่วนใครที่นำรถมาเนี่ยก็จะมีจุดจอดตรงเนี้ยเป็นตรงที่กองสลากเก่าสามารถนำรถมาจอดได้สะดวกสบายและใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไปกินไปเที่ยวของเราในช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลงรถแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ